แนะนำสำหรับนะครับ วิทยุเครื่องสีแดงเครื่องนี้นะครับ ในเครื่องนี้ก็จะมีนะครับตัวชาร์จ สายชาร์จไฟพร้อมอะแดปเตอร์ครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เป็นช่องพอร์ต USB ครับเหมือนกับ ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ จะเสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องนะครับสำหรับเสียบไฟ 5 โวลต์ DC 5 โวลต์นะแล้วก็เสียบไปตรงนี้ครับดูเขี้ยวนะครับมันจะมีช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ เสียบให้ถูกนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็ ไปเสียบไฟ 220 โวลต์ได้เลยครับเพื่อชาร์จก็ไม่ควรเกิน 2 ชั่วโมงนะครับ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับไม่ควรจะชาร์จนานมากกว่านั้น นะเพราะอาจจะทำให้ระบบการชาร์จเสียได้นะครับเพราะนั้นชาร์จได้ 1-2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่ก็โอเคแล้วนะครับไม่ควรจะชาร์จทิ้งคืนนะถ้าชาร์จตลอดทั้งคืนนี่อาจจะทำให้วิทยุเสื่อมเร็วด้วยนะครับ วิทยุเครื่องนี้จะมีแบตในตัวนะครับมีแบตในตัวอยู่ข้างใน วิธีเปิดก็คือนะครับปุ่มข้างบนนี้นะครับ on off นะเราก็เลื่อนมาที่ on คือเปิดนะครับ แล้วก็จะโหลดนะ
นิพพานแล้ว เป็นแบบอย่างของอนุชนต่อไป
มี นะครับ
เป็นบุญญกิริยา วาสนาบารมี และ
อันนี้ลดเสียงนะครับ V ลบนี่คือลดเสียง V บวกนี่คือ เพิ่มเสียงนะครับ
เจริญพระพุทธมนต์ จึงถือเป็นภารกิจประจำวันอันยิ่งใหญ่ ที่ชาวพุทธผู้เคารพนับถือพระรัตนตรัยต้องทำเพื่อเหตุผลดังกล่าวข้างต้น
นะครับ
และเพื่อให้บังเกิดผลด้านการ
ถัดมานะครับมีนะครับตัวลูกศร
ในโอกาสเข้าเฝ้า
นะ อันนี้คือเลื่อนไปข้างหน้าครับ
บทนำทำวัตรเช้า
นี่เลื่อนไปข้างหน้า
ปุพพาคนมการ
อันนี้เลื่อนถอยหลังครับตัวนี้เลื่อนถอยหลัง
บทนำทำวัตรเช้า
ครับ ส่วนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับนี่ ตัวนี้ก็คือนะครับเป็นการกำหนดเลขว่าเราจะเลือก นะ เพลงอะไรนะ รหัสอะไรนะครับนี่ก็จะมีคู่มือมาแบบนี้นะครับสำหรับบอกว่า นะเพลงที่เท่าไหร่นะครับ นะ สมมุติว่านะครับ ผมจะนะฟังสมเด็จพระพุทธาจารย์ หมายเลขก็คือ2053นะครับ ผมก็จะกดตัวนี้เลยครับ 2053 ควรจะกดให้ทันนะครับ กดให้ทันถ้ากดไม่ทันมันจะเลื่อนไปเลขอื่นนะครับ
วัดระฆังโฆสิตา รามวรมหาวิหาร แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพ
ทีนี้นะครับเราอยากจะฟังวิทยุ
พุทธศักราช
FM นะครับ
ถึง
ฟังวิทยุ FM นะครับซึ่งวิทยุเครื่องนี้จะมีเสาอากาศมาให้ด้วยนะครับซึ่งจะรับสัญญาณได้ค่อนข้างจะ
2600
ดีชัดเจนนะครับ เราก็ดึงสายอากาศนะเสาอากาศตัวนี้ดึงขึ้นก่อน แล้วก็กดเลือก FM ได้ที่ช่องนี้ครับ M นะช่อง M ครับ นี่นะ ถ้าเราต้องการที่จะสแกนหาคลื่น FM ใช่ไหมครับเราก็กดตัวนี้ค้างเอาไว้ครับ กดค้างเอาไว้สักครู่หนึ่ง นะให้คลื่นนะ สแกนหาอัตโนมัตินะครับใช้เวลาสักครู่นะครับ ถ้าคลื่นเจอสัญญาณแล้วก็จะล็อกนะ ล็อกเป็น หมายเลขให้นะครับ นะอันนี้ก็กำลังสแกนอยู่นะครับ นะเป็นการสแกนระบบ automatic หรืออัตโนมัตินะครับ อันนี้ล็อกคลื่นที่ 90.5 ได้นะครับ ล็อกคลื่นอะไรได้บ้างเมื่อสักครู่นี้ เลื่อนไปดูครับ 90.5 ได้คลื่น 90.5 นะครับ
น้องแห่ง
นะครับ ทีนี้ช่องข้างบนตัวนี้ครับเป็นช่อง USB ถ้ามี USB ที่เราอยากจะฟังเพลงเพิ่มนะอยากจะเสริมเราก็สามารถหา USB มาเสียบได้เลยครับสมมุติผมจะเอา USB มาเสียบนะครับ ก็จะมีขั้วนะครับ ขั้วเล็กขั้วใหญ่นะใส่ให้ถูกครับ ปึ๊บ นี่ก็จะโหลดนะครับ อัตโนมัติเลยครับโหลดจาก USB อัตโนมัติเลย
เป็นกรรมเป็นเวร ลงพื้นกลางคืนไม่ชอบอยู่บ้านคนเกียจข้านชอบจะสันหลังยาวเกิดมา
นะครับ ถ้าเราถอดออกก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ ไปที่การ์ด USB การ์ด
วงเราได้
TF หรือว่าการ์ด Memory ตัวนี้นะครับ
สมัยมาช่วยเจ้า ลูกเอ๋ย
นะครับ
ก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด
ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังครับ
ก็จะต้องมีทุนของตัวเอง
หรือว่าสัญญาณเสียงออกไปเข้าขยาย
คือ
นะอันนี้ก็เป็น TF หรือว่าการ์ด Memory Card SD card นะครับ
บารมีของตน เกิดก่อ ประกอบ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้การใช้งานเบื้องต้นนะครับ
เมื่อบารมีของเจ้า ไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นช่วย
วิทยุ ตัวนี้เป็นวิทยุธรรมะนะครับนะใครที่มีรุ่นนี้ก็สามารถใช้
มิฉะนั้น เจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหน้าสิว
คำแนะนำนะครับกับการใช้งานเบื้องต้นได้
มีบุญบารมี ที่เที่ยวไปขอยืม
สำหรับข้างหลังนะครับของเครื่องนี้นะครับ ใช้ถ่านนะครับเป็น 3.7 โวลต์นะครับ ใช้ถ่าน 3.7 โวลต์ 1 ก้อนนะครับ ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ 3.7 โวลต์นะครับ